ลังสิพากัน
กลับบ้านเนาะ
ผู้ใดทะดีเมื่อบ้านพี่น้องเอ้ย เนาะเรียกงานให้เพิ่นเลยกัน เรียบร้อย
แท็กซี่ ต้องนี่ไหมครับมีแท็กซี่ไหมครับเส้นนี้
แท็กซี่บ่มีเดะ
อ๋อ
จะไปไส
ไปด่านครับไปด่านมุกดาหารนี่นะ
ต้องเรียก
ด่าน
จะ
ฮัลโหลครับสวัสดีครับเบอร์แท็กซี่บ่ครับ
ได้หรือเปล่า
ครับผมตอนนี้ผมอยู่โรงพยาบาลมุกดาหารนี่นะครับอยากกลับด่านครับผม ตอนมาตุกๆครับเมื่อกี้
มาตุกๆ <laughs> สามล้อ
มาสามล้อครับผม ไม่ได้นัดครับ แบบว่าเรียกให้ได้ไหมครับ
เรากดดู บอกว่าอยู่หน้าโรงบาลให้เขามาโลด
061
ถ้าจะมาหยัง
มาเยี่ยมคนป่วย
มาเยี่ยมคนป่วยครับมาจากฝั่งลาว
สิทันโลด
<laughs>
ทันอยู่ดอกเนาะ
ขอบคุณครับผม โอเคพี่น้อย เอาหารถกลับบ้านนี้ บ่มีรถบ้านนี้เนาะ โอ้ย กลับมันสิทันบ่เลยครึ่งชั่วโมงได้นี่
ว่าเลย
ไปให้มันทันพี่น้องเอ้ย ขากลับบ้านนี้เนาะ สามหนุ่มอยู่มุกดาหารสิเตรียม โตกลับบ้านกลับช่องแต่บ่มีรถ โอ้ย จะใช้ เอาไปหารถยังนะ
รถอันช็อกโกแลตเพิ่นว่า
ช็อกโกแลต
แม่นเพิ่นว่ารถ ช็อกโกแลต
รถยังว่าช็อกโกแลต
รถตุ๊กๆสกายแล็บ
<laughs>
สกายแล็บ
โอ้ยสบายดีเด้อบ่จันเบ้าบุญเนาะ
สบายดีพี่น้องไอ้ค่ำเด้อบ้านนี้ ตัดภาพมาทางที่ก็กำลังสิพากัน
กลับบ้านเนาะ
ผู้ใดทะดีเมื่อบ้านพี่น้องเอ้ย เนาะเรียกงานให้เพิ่นเลยกัน เรียบร้อยแล้ว
โอ้ขึ้นรถข่อยแท้นี่
โอ้
โอ้ย
อ๋อต้อง เรียกทะเบียนมาแล้วบ่
โอ้ยคันได้ทะเบียนมาข่อยก็เอาข้ามมาแหละ
ยังว่าเพิ่นแจ้งมา
ยังทักถามเราอยู่ ยังอีกอาทิตย์สองอาทิตย์พุ่มจะ พอดีไอ้เขียวเมื่อก่อน <laughs> แท็กซี่ก็บ่ค่อยมีพี่น้องเนาะ มัน อยู่ นอกเมือง เหมือนนอกเมืองนะมันอยู่ต่างจังหวัด มันอยู่กรุงเทพอยู่ แต่แซวแล้ว แท็กซี่เพิ่น ไปนั่นเลยเป็นนะ ฮะ มีบ่ มีป้ายเพิ่นบ่แต่เก่าว่าบุ เพิ่นสิทิ่มเบอร์ไว้อยู่นะ
เมาแล้วขับ หลับไม่ตื่น
บ่
แถวนี้แหละรถสะพานแถวนี้แหละ
แม่นบ่
ป้าย
โอ้นี่เด้นี่ โรงพยาบาลตอนนี้ฉุกเฉิน หารถกลับยากแต่เด้บัดนี้พี่น้องไอ้เนาะ
เวลาก็สิเบิดรถก็บ่มี
แล้วเวลามันก็ไล่มาเลย เอาเลย
ตามจริงคนทางอยู่นี้รถ สามล้อจอดอยู่นี่ตลอด แต่เหมือนในสามล้อก็เมื่อหมดแหละ
ตาย
รถทางนี่แหละ
เป็นอะไรนี่
ร้อยแล้วป่ะนี่เด้แท็กซี่กำลังมาพุ่น
เห็นบ่
บ่แม่นเนาะ
ตาดีแท้
ก็คือน้ำหน้าโรงพยาบาลนี่แหละแต่เก่า
เพิ่นว่าต้องโทรเรียกว่ะ โทรเรียกอยู่ใช้มีใช้เบอร์เพิ่น อันนี้อิหยังอันนี้สภ.ห้ามจอดเนาะ โอ้ย เป็นอะไรต่ออันนี้พี่น้อง ตาย หายากอันนี้พี่น้องเนาะ
ปล่อยโทษเทื่อนึงนี่ได้ตอนมาน่ะแท็กซี่
บ่
ค่อยว่างครับ
ตอนนี้6 โมง เนาะ 18:29 นาทีพี่น้องเอ้ย เพราะว่า ตัวรถเมล์เพิ่นหยุดขายคือว่า1 ทุ่มเนาะ เราต้องเมื่อพุ่นให้ทัน พี่น้องต้องทำเวลาเนี่ย ตอนนี้มันก็เวลาเหลือบ่หลายเนาะ โอ้ ไปเด้ใจดีไปส่งดีกว่าเนาะ ได้ถามพระนี่พระบุญเจ้าเพิ่นจักบ่จัก จากเบอร์แท็กซี่ไหมเจ้าเพิ่นทำงานอยู่โรงพยาบาลนั่นนี่ ถามเพิ่นด้วย แท็กซี่ ต้องนี่ไงครับมีแท็กซี่ไหมครับเส้นนี้
แท็กซี่บ่มีเดะ
โอ
จะไปไส
้ ไปด้านครับไปด้านมุกดาหารนี่นะ
การ
สะพานไทยมิตรภาพนี่นะ
อยู่สกายแล็บแหละเดี๋ยวนะ
เอิ้นเพิ่น
มันก็จะคิดแพงเลยเนาะแท็กซี่มุกดาหารบอกขึ้นป้ายนะของแท็กซี่แท็กซี่มุกดาหารเดี๋ยวนะเราถามแฟนก่อนนะ จะเอาแท็กซี่ใช่ไหม
ครับครับ อันนี้ อีหยังก็ได้ขอแค่พาไปด่านเนาะ
เป็นยังบ่ทันโหลดบ่
<laughs> แม่นยันบ่ทันรถนะครับ รบกวนได้ <laughs> เดี๋ยวเอื้อยเพิ่นถามให้เนาะ พี่น้อง ให้เราไปส่งเป็นยังไง
โอ้โห ฮัลโหลครับสวัสดีครับเบอร์แท็กซี่ป่ะครับ
ได้แล้วบ่
ครับผมตอนนี้ผมอยู่โรงพยาบาลมุกดาหารนี่นะครับอยากกลับด่านครับผม ตอนมาตุกๆครับเมื่อกี้
มาตุกๆ <laughs> สามล้อ
มาสามล้อครับผม ไม่ได้นัดครับอันแบบว่าเรียกให้ได้ไหมครับ อ๋อเข้าบ้านแล้วใช่ไหม <laughs> โอเคครับไม่เป็นไรครับขอบคุณครับ
ว้าว
แท็กซี่เข้าบ้านแล้ว ยอดเมียเราอะ
<laughs> ตาย โอ้ เนาะ
โอ้แท็กซี่เจ้าบ่ค่อยมีเนาะ
บ่ค่อยมีเลย
บ่คืออยู่กทมเนาะ
โตอยู่ บ่ว่าอยู่กทมนะอยู่แถวโคราชแถวปทุมนี่ก็น่าสิหลายอยู่ติ เนาะ พี่น้องเอ้ย วินวันก็คือบ่มีเนาะ วินมอไซค์ข่อยให้เอื้อยเราไปส่งอยู่ไสก็วะ พี่น้องเอ้ย ให้เราไปเซ็นตัวนั้นให้ มีครับมี วินมอไซค์ก็ได้นะ
เปิดให้อยู่ครับ
มีอยู่แล้ววินมอไซค์ได้ครับมีบ่อยู่พี่
บ่มี
วินก็บ่มี
มีแต่แท็กซี่อ่ะลองเบอร์นี้
เบอร์นี้เนาะ
จ้ะ 061ลองกดดู บอกว่าอยู่หน้าโรงพยาบาลไหนเขามาโลด
061
ถ้าจะมาอย่าง
ถ้ามาเยี่ยมคนป่วย
มาเยี่ยมคนป่วยครับมาแต่ฟังเล่า
สิทันโหลด
<laughs>
ทันอยู่ดอกเนาะมันเป็นเบอร์แท็กซี่ค่ะ
ขอบคุณหลายๆครับขอบคุณครับผมขอบคุณครับครับผมครับผมครับ
จ้าจ้าโอเค โชคดีนะคะ
ครับครับครับ จันโทรเบิ่ง
7 9 4
สามคนที่ตกรถระบัดนี่
4
ฮัลโหลครับผม
ครับสวัสดีครับนี่เบอร์แท็กซี่ใช่ไหมครับ
ครับผมใช่ครับพี่
ครับ มารับหน่อยครับผมอยู่ตรง หน้าโรงพยาบาลมุกดาหารครับ
หน้าโรงพยาบาลไปส่งไหนครับ
ไปส่งด่านมิตรภาพไทยลาวครับ
ตรงหน้าด่าน
ครับผม
กลัวไม่ทันรถเมล์
ค่าบริการ250 บาทนะครับพี่
250 บาทครับผม
ได้ครับได้ครับ
ได้ครับ
แต่กลัวไม่ทันรถเมล์ขอด่วนหน่อย
<laughs> มาไว้เด้อไอ้
<laughs>
ครับ ครับผมครับ
250 บาทเนาะ
คนละ100 บาท มัน เศร้าอิหยังก็เศร้ากว่ากิโลได้นี่เนาะ
ไกลเติบอยู่ ไกลเติบอยู่เด้
กว่ากิโลหนึ่ง10 บาทได้เพิ่นไล่
โอ้
กิโล10 บาทพอดี ประมาณ25 กิโลนี่แหละ
บ่ฮอดตีนี่น่ะ มันไกลปานนั้นนะ
25 กิโล
ฮอดบ่
ว่าเนาะมันคือ
โอ้ได้บ่ฮอด
เพิ่นคือเอิ้น250ซะ
เอ้ยมันเมาเนาะยาเพิ่นแหละ
กิโลหนึ่งต่อ10 บาท
แท็กซี่เมาได้ซะ
บ่ได้ เพิ่นจะเป็นอันนั้นได้บ่ดีเพิ่นจะบ่ได้เอิ้นตามใจชอบได้
เออ
เพิ่นจะเอาไปตามมิเตอร์ได้แต่เขา
ประมาณบ่
แม่น เพิ่นจะ อย่างมันเกินไปนิดนึงก็บ่หลายหั้นนะ
เออ
ใกล้เคียง
เออ
ประมาณนั้นแหละ
แต่มาอยู่เนาะโอ้ยขอบใจเอ้ยแล้วหลายๆพี่น้องเอ้ย
โอ้ย
เราอันนี้ให้เนาะ
เอานั่งรอแป๊บนึงพี่น้องเอ้ย
นั่งก่อน
อยู่นี่นะครับอยู่ตึกหน้า
สีม่วงๆนี่นะ
ตึกม่วงตึกใหม่นี่นะครับ
อาคารเฉลิมอิหยังก็
ครับผม
เฉลิมราชกุมารี
บ่แม่นครับบ่แม่น แม่นครับผม ครับครับครับผม
นั่นหรอบ่
มาแล้วมาแล้วเพิ่นว่า
ไวใช่บ่บุญเด้
เตรียมตัว
เฮ้ย มีหยังอันนี้ <laughs> แจ้งเหตุได้อันนี้นะ เออเพิ่น
อ๋อแบบว่าสแกนหน้า
สแกนหน้าแล้วเฮาแจ้งเหตุ
ตู้รับแจ้งเหตุฉุกเฉิน
ตกใจ ใช่บ่บุญเด้
เร็วเร็ว
ใช่ <laughs> มัน ไปฉากแบตมาท่านเข่าครับ โอ้ยพี่น้องเอ้ย เออ
โอ้ยบ่ได้เข้ามาเซ็ตครับ
มาแล้วมาแล้ว
แม่นบ่
นี่เลยนี่
ฮะ
วีออสนี่
บ่แม่น บ่แม่นวีออส นิสสันอันนี้
นี่ บ่แม่นเนาะ
แท็กซี่กับแท็กซี่เหรอวะ
บ่ได้เพิ่นเก็บ
โอ้ นี่เด้นี่คันแดงนี่ แม่นบ่บ่บุญ
เอาคนเดียวนะแม่นโลดละ
เหลืออีก20 นาที
แม่น
เพิ่นก็ปิดตรงมานั่นบ่
ก็จังว่าเด้อบาดนี่พี่น้องเอ้ย คันบ่ทันเฮ็ดนี่ได้เฮา
เอามัน6:40 39 40เลยน่ะ
1 ทุ่ม
สั่งให้ง่ายแล้วเหยียบเท่านั้นแล้ว
ตัวไปฮอดเนาะ
เพื่อกอกเพื่อหยังอีกเนาะ
บ่
บอกกันเฮาได้ซื้อตัวแล้วเพิ่นก็
ซื้อตั๋วแล้วบ่เป็นหยัง
พอแค่เฮาได้ซื้อตัวทันน่ะนะ
เพิ่นถ้าเราซื้อตั๋วเข้าไปน่ะเพิ่นก็หารถถ่ายอยู่แล้ว
ย่านแต่เฮาบ่ซื้อเท่านั้นเนาะ
อยากจะไปล่ะปิดแล้วนะคะตายแล้ว
บ่แต่ว่าข้อยมาตอนนั้นน่ะจนมืดก็ยังถ่ายได้อยู่เด้
รถหมดแล้วนะคะเรียบร้อย
ตัวตะกี้มันยามนั่นมันค่ำไว
เออแม่นอยู่
อันนี้มัน
คือช้าแท้เนาะ
ตายบาด คือว่าสิฮอดแล้วว่ะ
โอ้พี่น้องเอ้ย ไป ไปยังพัก โอเค โอ้
โอ้นี่น่าฉากแล้ว
ผมบอกว่าอยู่รถอยู่ถนน เราเข้าไปในโรงพยาบาล ครับ
ครับผม
หน้าด้านบ่ครับ
แม่นครับมันสิทันอยู่บ่ครับนี่
รถเมล์
รถมีเที่ยวสุดท้ายทุ่มครึ่งเลยครับ
โอ้
อ๋อใครอยู่ใครอยู่ทุ่มครึ่ง
ดึงเข็มขัดมาเสียบให้ผมแหน่
นี่บ่ครับ
เอาละยันว่าอัน
บ่ข้างหน้าเนาะ
ทุ่มหนึ่ง พี่น้อง โอเคโอเค ไปกำลังเดินทาง เนาะ
กินเจี๊ยบเลย
เย็นเจี๊ยบ ใครอยู่ทันอยู่ กี่ว่าทุ่ม
มาแต่ฝั่งลาวครับผม
อืม
กี่ว่าทุ่มหนึ่งแล้วบ่
มาเยี่ยมญาติ
บ่ทันแล้ว บ่บุญ
เยี่ยมญาติก็เลย
บ่ต้องใส่
ย้านเมือบ่ทันบาด
คอยแล้วหดหูใจจดจ่ออยู่
ครับ
เวลามันก็
กำลังจะเริ่มคิดแล้วเมื่อกี้เนี่ยว่า
บ่อืม
คันให้อ้ายข้ามไปส่งเลยได้บ่ครับ
รถข้ามบ่ได้ ถ้าข้ามได้ก็จะข้ามอยู่นะ
<laughs> โอ้ ต้องเฮ็ดพาสปอร์ตรถเนาะ
แม่นเพราะว่ารถ บ่มีรถยังผ่อนอยู่
โอ้จั่งซั้นบ่ได้เนาะ
บ่ได้ครับ
บ่ได้ครับ ต้องลด ผ่อน
บ้านอยู่ในสวรรค์เลยบ่ครับหรือว่านอกเมือง
อยู่นอกอยู่ครับ
แต่ผมพากันเอารถมา
อยู่เซโน
โอ้ฮะ
จอดอยู่นะด่านฝั่งลาวหั่นนะ
โอ้หน้าด่านฝั่งลาวบ่
แม่นๆครับใกล้ๆนี่ดอก
อืม
รถผมก็ข้ามมาบ่ได้คือกัน
<laughs>
<laughs> เออ
เฮ้ยพี่น้อย
รถบอลี่
ถ้าบ่มีรถอีหลีน่ะก็มีอยู่เด้อเขาข้ามวนไปส่งหน้าด่านอย่างเดียวน่ะ
ได้อยู่เนาะ
อ๋อ
แต่เขาคิดราคาจักบาทบ่รู้เด้อต้องถามเขาสิ
โอ้สิมีอยู่เนาะแต่ว่ามัน
ประมาณพันพู้นใดเป็นพันพู้นใดล่ะ
โอ้
อ๋อโธ่
โห
เพราะเขาเสียค่ารถเด้ครับเสียค่าด่านเขาน่ะ
อืม
มันก็แม่นอยู่
อา
เพราะค่ารถค่าหยังเขาก็
ๆอา
เขาไปแต่เขาบ่เข้าไปทางในนะแต่ราคาสิถูกแหน่
วนกลับเลยเนาะ
แม่นให้เจ้าไปหม้องรถเมล์มันวน
อืม
อื
วนเข้าไปหั้นปุ๊บเจ้าลงหั้นปุ๊บแต่ต้องฟ้าวลงฟ้าวไปนะ
ม
อืม
เอาลงอันนี้บ่
เพราะรถถ้ามันจอดตำรวจมันสิมาเอามันสิมาไหม
แม่น
อืม
พอเจ้าลงปุ๊บเขาก็วนออกมาเลยนะ
ครับ
เขาก็คิดบ่แพงถ้าเข้าไปทางในมันต้องคิดเป็น1,500ถึง2,000พู้นแหละ
แม่นๆครับ
ถ้าเขาเข้าไปทางใน
ตอนจอดรถไว้หน้าร้านนั่นแหละ
ครับ
เราก็เลย ข้ามมา
ทันอยู่ดอกทันอยู่
ทันอยู่
รถเมล์มันรอมันเที่ยวสุดท้ายมันทุ่มครึ่ง
มีทันอยู่
โอ้ยครับ ได้ ได้การได้การ
<laughs> โอเคมาฮอด ด่านบัดนี้เนาะ รถหลายอยู่บ่เด้
บ่ต้องถามรถหลายรถเบิดแล้วบ่เด้
อ๋อรถ <laughs> เออแม่นเด้เนาะ
ต้องถามรถเบิด
อ๋อรถข้ามนี่นะรถส่วนตัวนี่นะ
เออรถหลายแล้วส่วนโต
อา
เขาฮอดสิ10โมงแล้วรถส่วนโตเนาะ
พี่น้องเอ้ย
แม่น
4 ทุ่มเนาะกลับก่อน4 ทุ่มรถส่วนตัว แต่มากับไอ้กู้ภัยมื้อนั้นก็3 ทุ่มสิครึ่งแล้วอะค่อยออกมา
อืม
ยังก็ทันเวลาพอดีอยู่ อา
อึบ ใช้บาทนี่เงินไปใช้ไป
เดี๋ยวเอาน้ำข่อยพี่ก็ได้บ่จ๊ะเป็นหยัง
ข้อย
อืม หาเงินบ่มีบ่
เงินบ่มี
มันไปทางใดเบิด
บ่มีเงินจักกีบเลยเด้อข้อยน่ะ
ฮะ
เหลือเงิน
บ่มีจักกีบเลยนะ
คือมาได้
จังว่าแล้วข้อยก็อุ้มมาเห็นเฮ็ดคิดเห็นเพิ่นนี่แหละ เห็นลุงนี่แหละ เห็นอาลีได้บ่ลีบ่
<laughs>
ก็แข่ง
มีจักกีบเลยนะ
เดี๋ยวเอาน้ำข่อยน้ำข่อยนี่
ก็แข่งก็คาบ่
เออ
ขอบคุณนะ
กับเหรียญนี่ประมาณ20กว่า
อ้าว
เดี๋ยวนี่
เหรียญนั่นแหละ
นี่ล่ะ
มาอีกมา100ก็ได้บ่ดิ
ฮะ
มา100 ก็ได้เออพอดี150น้องข่อย
มันมีอยู่บ่ละร้อยหนึ่งนะ
ทางอ้ายเพิ่น
มัน มีแต่เงินมีติ เอาจะเอามาใส่ เอาเงินใบ500ให้แล้ว
เพิ่นมีทอนบ่อ้าย
มีอยู่บ่
จะเบิ่งก่อน
หรือว่านั่นก็
เอาให้พอดีเพิ่นบ่
ได้บ่เรามีบ่
มีพอดีอยู่บ่ อึ๊บอ้าวโธ่
โอ้นี่เด้นี่เด้มีร้อยหนึ่งอยู่ เอาเขาเอาใบ500ขึ้นผม
เอา
ได้อยู่ได้อยู่พอดีเลย โอเค ขอบคุณครับขอบคุณครับผมครับ
ขอบคุณหลายๆนะครับ ขอบคุณครับผม
ขอบคุณหลายๆ ไป
รถใหม่เนาะ
ใช้ตัวรถอยู่ใช้
ซื้อตัวรถก่อน
เดี๋ยวอยู่ฮะ ยังอยู่ยังขายอยู่ยังทันอยู่ โอเคพี่น้องเอ้ยโอ้ยังทันพอดี้
มาโอ สิวเสียดซุย
เพิ่นบอก เที่ยวสุดท้ายช่ำเนาะ
แมน จะน้อยนี่แหละเราอะ
<laughs> เอ็น
ใกล้สิมาแล้วนี่เราอะ
โอ้ยพี่น้องมาได้แบบนี้ก็บ่ย่านดอกเนาะ4 ทุ่มพุ่นดอก
4 ทุ่มเมื่อก็ได้ดอกพี่น้องเอ้ย อันนี้เราต้องทำเวลาเนาะ
ทำเวลา
ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อเนาะเฮามากะ
ที่อยู่เยี่ยมเราบ่ดนปานใดเนาะ
แม่น ครับเพิ่นก็บ่ได้ให้เยี่ยมดนได้
เฮ็ดได้ แป๊บเดียวขึ้นไปประมาณบ่พอ10
แม่น
นาทีเนาะ
แม่นเพิ่นบ่อยากให้รบกวนผู้ป่วย เฮาบ่ต้องชวนคุยบ่อยากให้ชวนเว้า
บ่อยากให้ชวนเว้า
เนาะ
ชวนเว้าแล้วอ้ายเพิ่นสิเว้าแหละบ่ได้ว่าซั่น
แม่นเพิ่นสิเมื่อย
เพิ่นสิเมื่อย
มีแต่อยู่ใน มือแพทย์มือหมอเพิ่น พี่น้องเอ้ย บ่น่าเป็นห่วงแล้วบาดนี้ เนาะ แต่ว่ามีแต่รอมื้อรอวันเพิ่นอนุญาตให้กลับบ้านเท่านั้น
เพิ่นสิรักษาต่อส่ำใดแนวใดก็
เนาะ แม่น
ไปเรื่อยๆก่อนเนาะ
โดยก็สุดๆนำแพทย์นำหมอเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะขอบคุญขอบคุณเบิดสุขุสุคนเด้อเนาะแพทย์หมออยู่มุกดาหาร พี่น้องเอ้ยเพิ่นก็มี อิหยังเพิ่นเอิ้น วิสัยดีเนาะ
ดูแล
ดูแลแล้วก็บอก เบิดทุกอย่างพี่น้องเอ้ย
คนบ้านเฮาบ้านเมืองเฮาให้ เป็นอย่างดีเนาะบ่ได้เสียเงินเสียทองบัตรก็ใช้ได้
โดย
ปกติพี่น้องเอ้ยเนาะมีแต่พังเบิ่งมื้อเมื่อพู้นแหล้วว่าสิมีเพิ่มเติมแนวใดบ่แต่ก็
โดย อาจสิมีเล็กๆน้อยๆแหล้วบ่ดี
ก็คิดว่า
มันเป็นไปบ่ได้ดอกที่ว่าบ่ได้เสียหยังเลยหั้นนะ
แม่นพี่น้อง
มันก็ต้องมีจ่ายโน่นจ่ายนี่เล็กๆน้อยๆเนาะแต่มันก็สิลดผ่อนจากหลายเป็นน้อยแหละ
โอ้ย ลดผ่อนหลายเนาะ ถ้าว่าเฮามาแบบดิบๆแล้วนี่ก็ มัดจำหมื่นปลาย 20,000 เนาะแล้วแต่
แม่น 20,000 แล้วแต่เคส
เคส เคสหนักเคสเบาพี่น้องแล้วแต่เฮา เว้าบ่ได้ตัวนี้คือข้อยพาน้องเวียงคำมาตอนนั้นก็ 20,000 เพิ่นเอานะ เพราะว่าเคยมีคนโดด รักษาแล้วบ่จ่ายเงินนะข้ามฝั่งลาวไป้เลย
โอ โอ้หนีเลย
มีเคสแบบนั้นแม่นเพิ่นก็เลยกันไว้บัดนี้
เออ
หั่นนะ <laughs> มีคน
สั่งมีให้ไปนั่นกันเนาะ
มันมีมาจากหันแล้ว ไอโยดบ่เว้ามื้อน่ะไผแหละเว้า มันแบบว่าคนมารักษาแหละ บ่จ่ายเงินหั่นน่ะ
โอ
เพิ่นก็เลย
้
กันไว้บัดนี้เนาะ
เป็นเรียกเงินประกันเนาะเพราะว่าเงินนั่นน่ะธรรมเนียม
แม่น ธรรมเนียมได้กันไว้เลยเด้อบัดนี้
ธรรมเนียมไว้
พี่น้องเอ้ยเนาะ
โอ้ยุงพี่น้องเอ้ย
โอ้ลายแท้นี่ โอ้ย โอเคตอนนี้เรากำลังรอรถเมล์
โดยรอรถอยู่พี่น้องเอ้ย
อยู่ด่านตม.
ไปแล้วเนาะรอดแล้วมื้อนี้
มุกดาหาร เที่ยวสุดท้ายคันสุดท้ายเพิ่นว่า
สุดท้ายพอดี ทุ่มครึ่ง
เนาะ ตอนนี้กำลังสิ ถามสามหนุ่มพี่น้อง พังเบิ่งมื้อหน้ามื้อในพู้นแหละ
แม่น
อยากมาส่งกำลังใจให้ลาวใหม่ พี่น้องเอ้ย ลาวกะน้ำตาไหลยาวๆ โอ้ ตากะบะเนาะ เฮ็ดแนวใดพี่น้องเอ้ย ซี้แหละ มันเกิดขึ้นแล้วเฮ็ดแนวใด อันนี้รถกำลังกลับไปฝั่งลาวโตนี้พี่น้องเอ้ย รถบ้านเฮาเนาะ รถบ้านเฮามาเวียกมางานมาเที่ยวมาอีหยังสารพัดแหละ
นี่รถตู้ไทย
รถตู้ไทยบ่โตนี้
แม่น
สงสัยไปส่งคนฝั่งลาวเนาะ อันนี้เนาะ
ข้ามไปพุ้นน่ะนอนพุ้นเลย
พี่น้องเอ้ย ถ้าบ่าวลีเอกสารแล้วกะต้องให้คนนำพาแน่แหละพี่น้อง มาดิบๆเลยบ่ได้เด้นี่เนาะ มันบ่จักหม่องปั๊มหม่องหยังพี่น้องเอ้ย
แต่ข่อยมากับบ่าวเตียงเลยก็ยังบ่อยากจื่อได๋
บ่อยากจื่อบ่ คันว่าย่างบ่ได้เลยเฮาก็ถามเนาะ แม่น ไปปั๊มอยู่ไสแน่ เฮ็ดหยังอยู่ไสแน่
ถามเพิ่นบอกอยู่
เพิ่นก็บอกอยู่ เฮาบ่เคยมาหั่นนะ
คือมานี่ก็เจ้ามีสองตู้นึงดอกเข้านะ
โอ้
ง่าย
ขากลับนี่ง่ายอยู่เนาะ
แม่น ตู้นั่นแล้วก็มาตู้นี้
ตู้โตนั้นไปยื่นบ่
แม่น
ให้คนอื่นไปยื่นก็ได้นะเนาะ
คนอื่นก็ได้ คะแนนให้มันบอกรถเพิ่น แล้วเพิ่นก็สิถามว่า
ทะเบียน
รถทะเบียนนี่อยู่ไส เฮาก็ซี้บอกเพิ่นเนาะ อยู่ มีมาจักคน มาว่าลงผู้เดียวก็ได้ คือว่าแล้ว บัดคนนึงก็ต้องลงเบิดเนาะ ลงเบิด
บ่ได้ลงก็มีนะ แล้วแต่
แม่น
แล้วแต่โอกาส มันง่ายอยู่ รถส่วนโตนะ มันง่ายอยู่พี่น้อง ง่ายเด้ มาแล้ว บ่าวจันมาแล้ว
โอ้ เจิญ
เตรียมโต เตรียมโต ใช้บ่าวบุญเด้ คนบ่หลายไปซั่นเนาะ บ่หลายดอกเนาะ ย่อมมาเยี่ยมพี่น้องเอ้ย
เอา เตรียมตัวซะพี่น้องเอ้ย
เตรียมโต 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 เตรียมใจเนาะ มาแล้ว ไปๆ ใส่หน้าท่าก่อนดีกว่าเนาะ เห็นว่ากะใส่ล่ะ ตาแน่
มาลูกมาเมียเด้อ
มากินนี่คิดฮอดแล้วสิบ่ ฮอดไปคิดฮอดว่าแท้ เอาไว้ใส่กินนี่ น้องข่อยบ่ โอเค พี่น้องเอ้ยเนาะ
โอ้ เกือบบ่ทันเนาะ
เกือบบ่ทัน คันสุดท้ายแล้วนี่
สุดท้าย สุดท้ายเนาะ
สุดท้าย ท้ายสุดอีหลี พี่น้องเอ้ย คนบ่หลายปานใดเนาะ มันค่ำแล้วเด้ บ่ค่อยมีไผเมือแหละ คนละ 50 บาทพี่น้องเอ้ย ค่ารถก็ได้ ที่แต่ ไปๆ เจอกันอยู่บ้านเฮาพู้นแล้วบาดนี้เนาะ โอเค พี่น้องเอ้ยเนาะ รถบ่าวจันมาจอดนี่ อันนี้
เรียบร้อย
โตบ่าวบุญบ่มีเงินก็ไปนำเขาได้เฉยเจ้าก็เนาะ
มีอยู่
อาศัยลุงอย่างเดียว
แม่น
ຊ່າງເປັນແທ້
ແກ່ງແກ່ງເມື່ອກີ້ ໂອ້ຍເນາະ ບໍ່ມີເງິນຄືຂ້າມຮອດປະເທດວະ.
ໂອ້ໂທ້
ບໍ່ມີເງິນຂ້າມຮອດຕ່າງປະເທດ.
ໃຊ່ເນາະ.
ໃຊ້ກົນລະຍຸດ
ໃຊ້ກົນລະຍຸດແບບ
ດີໆນີ້ເນາະ.
ຈັບເສື້ອມືເປົ່າເລີຍເນາະ.
ເອີ ໃຊ້ກົນລະຍຸດແບບອັນ
ອອກມາແຕ່ບ້ານອອກມາເລີຍໄດ໋ ແລ້ວກໍບໍ່ໄດ້
ບໍ່ໄດ້ນັດກັນກ່ອນບໍ່?
ບໍ່ໄດ້ຄິດ ບໍ່ໄດ້ນັດ.
ບໍ່ໄດ້ນັດວ່າຊິມາພີ້.
ກັນວ່າຊິມາພີ້. ແມ່ນເນາະ ປຸບປັບເລີຍ.
ເວົ້າແບບກະທັນຫັນເລີຍນະນີ້ເນາະ.
ຄິດວ່າ ໂອ້ ໄປຢ້ຽມລາວກ່ອນວ່າຊັ້ນນະ.
ໂດຍ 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 ໂດຍ.
ມີຈັກກີ້ໄດ້ມື້ນີ້ ປົກກະຕິກໍມີຢູ່ ເສຍຊີຊາແຂນກັນ.
ໃຊ່ລົດເຈົ້າ.
ໂອ້ ຂໍຈອດໄດ້ໂຫ ໄປ ມີແຕ່ໂອເຄເນາະ ພີ່ນ້ອງເຮົາກະ
ດຽວມື້ໜ້າມື້ໃດຖ້າໄປອີກກະທັກຫາກັນອີກ.
ໂດຍ ໂດຍ ກະມາຮອດຈຸດໝາຍປາຍທາງ ແລ້ວກະແຍກຍ້າຍກັນລະບັດນີ້ ໄປທາງໃຜທາງມັນເນາະ. ຫາກິນເຂົ້າກິນນ້ຳກ່ອນບັດນີ້. ໄປ ໂອເຄ ຢູ່ດີມີແຮງເດີ ມື້ໜ້າຈັ່ງວ່າກັນໃໝ່. ໂດຍ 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 ໄປ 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 ໄປ. ຜູ້ລົດບໍລິຈອດຢູ່ພຸ້ນ ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ປຸ ດຽວຈັ່ງປະສານກັນໃໝ່ອີກເທື່ອໜຶ່ງ ຄັນໃຜຊິໄປແນວໃດກະ ມື້ນີ້ຢ້ຽມລາວມາຮຽບຮ້ອຍແລ້ວ ສົ່ງກຳລັງໃຈໃຫ້ລາວເນາະ. ເອົາ ໂອເຄ ຢູ່ດີມີແຮງ ລ່ຳລວຍ ຝາກຕິດຕາມອ້າຍຂຽວເຮົາໃນຕອນຕໍ່ໆໄປເນາະ ຊິເປັນແນວໃດຕໍ່. ພີ່ນ້ອງບາງຄົນເພິ່ນກະທັກມາຫາບອກວ່າກະຮັກສາໄດ້ຢູ່ ບາງຄົນກະ ແຕ່ສ່ວນໜ້ອຍເນາະ ບາງຄົນກໍບອກວ່າບໍ່ໄດ້ ບາງຄົນກໍບອກວ່າໄດ້. ເອົາ ຕິດຕາມເບິ່ງນຳກັນ. ຂອບຄຸນ ຂອບຄຸນເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນທີ່ສົ່ງກຳລັງໃຈມາໃຫ້. ຂອບຄຸນ ຂອບຄຸນແມ່ວັນ ສຸລິເພັດທີ່ເມດຕາເນາະ ຊ່ອຍຜູ້ທຸກຜູ້ຍາກໂດຍຕະຫຼອດມາ. ສຳລັບຄລິບນີ້ ຢູ່ດີມີແຮງ ລ່ຳລວຍໄປກ່ອນ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ບາຍບາຍເນາະ.